ครับสวัสดีครับทักทายชาวโลกนะครับสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอมอบให้จิ๊บ จี เอ เอ ห้าสองศูนย์หก และของเพื่อน จี เอ เอ ห้าสองศูนย์หก ทุกๆคนเลยนะครับ เริ่มต้นปีใหม่ปีนี้นะครับเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะครับ อ่ามีโปรเจกต์อะไรที่อยู่ในจิตในใจก็มาคิดมาทำกันได้แล้วนะครับโปรเจกต์เก่าๆที่ไม่ผ่านก็ ลืมๆหรือทิ้งมันไปเลยนะครับ อย่าไปมัวแต่ท้อใจกับสิ่งที่สิ่งที่มันเป็นอะไรที่ผ่านมาแล้วนะครับ เราต้องอยู่กับสิ่งใหม่ๆนะครับศรัทธาในหัวใจของเราทุกคนมีนะครับเพียงแต่เรามีศรัทธาที่จะต่อสู้ต่อไปครับ ก็จงเริ่มสิ่งใหม่นะครับ ต่อสู้ไปเพื่อวันข้างหน้านะครับแล้ววันนี้เองผมก็มีบทเพลงมาฝากนะครับ
ว่า รางวัลอ่ะมันไม่เดินมาหาเราหรอกนะ เราอ่ะต้องเดินไปหามัน รางวัลอ่ะเขามีไว้สำหรับคนที่ตั้งใจเท่านั้นแหละ
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา การของผู้กล้า ไม่ท้อ